กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ กรณีแพทย์จบใหม่แห่ลาออก เพราะว่าภาระงานโหลดหนักมากจนเกินไปค่ะ นายกรัฐมนตรีรับทราบปัญหาดังกล่าว ระบุปัญหาเกิดจากงบประมาณการบรรจุข้าราชการยังไม่เพียงพอ
มีความจำเป็นต้องใช้แรงงานจากต่างประเทศมาด้วยนะไม่อยากเรียกว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ต่างด้าวอะ
กล่าวถึงกรณีแพทย์จบใหม่ลาออกเป็นจำนวนมาก
เรียกว่าแรงงานจาก ข้างเพื่อนบ้านก็เรียกเพื่อนบ้านแล้วกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะเพราะว่าวันนี้โรงงานของเราก็ใช้
ส่งผลให้เกิดปัญหาขาดแคลนบุคลากรการแพทย์ในระบบสาธารณสุข โดยระบุว่า
แรงงานประเภทนี้จำนวนมาก
นายอนุทินชาญวีรกูล
ที่ไม่ต้องใช้ฝีมือมากนักนะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ของเราก็ในส่วนของเราก็มีการพัฒนาฝีมือแรงงานโดยกร
รายงานเรื่องนี้ให้รับทราบแล้ว
ม พัฒนาฝีมือแรงงานของกระทรวงแรงงานเนี่ยพัฒนาไปจำนวนมากพอสมควรก็สามารถจะส่งออกไปทำงาน
และได้สอบถามไปยังกระทรวงสาธารณสุข จนพบว่ามีปัญหาเรื่องงบประมาณที่จำกัดในการบรรจุข้าราชการ
ที่มีรายได้สูงขึ้นต่างประเทศด้วยยอมรับแล้วก็ในประเทศของเราก็มีการขึ้น
ทั้งนี้ รัฐบาลให้งบประมาณบรรจุไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 40,000 คน
ค่าแรงตาม ฝีมือแรงงานของแต่ละคนที่รับการพัฒนามาแล้วด้วยนะครับ
แต่ยังไม่เพียงพอ เพราะมีข้าราชการหลายระดับ
มากกว่า อะไรล่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแพทย์
มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำ
ซึ่งต้องติดตามปัญหากันต่อไป
นะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขได้รับเรื่องไปแก้ไขปัญหาแล้ว
เรื่องแพทย์ผมทราบแล้วล่ะแล้วผมก็ติดต่อสอบถามไปทางกระทรวงแล้วปรากฏว่ามันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งคืองบประมาณจำกัดในเรื่องของการ บรรจุข้าราชการใช่ไหมซึ่งรัฐบาลนี้แหละก็ได้ให้งบประมาณบรรจุไปแล้วจำนวนทัก 40,000 คนได้มั้งนะ ก็ยังไม่พอมันเป็นข้าราชการหลายระดับด้วยกันนะไม่ใช่เฉพาะแพทย์หรอก นะก็ต้องติดตามดูแล้วกันวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็รับเรื่องมาแล้ว